ครับผมซีเมนนะครับผมวันนี้จะมาวาดตะวันรสหมึกสามรสกันเองนะครับ ถ้าผมแล้วไปดูกันเลย หมึกสามรสเนี่ยผมก็จะเอาไปเหมือนหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ย ผมจะเอาเป็นหุ่นยนต์ ประมาณเหมือน มันเป็นหุ่นยนต์นั่นแหละ <laughs> มันคือหุ่นยนต์เป็นตะวันรส ตะวันรสหมึกสามรสนะครับผม คือสามอย่างมาผสมกัน คน น้ำ และก็ หุ่นยนต์ นะครับผมมันเป็นเหมือนครึ่งหุ่นยนต์อะเอาเลยก็ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับผมก็จะทำการวาดหน้าครับผม หน้าของมันก็จะแหลมๆ นี่จากนั้นผมก็จะทำเกิน ทำทรงผมของตัวนี้นะครับจากการ นี่ คือข้อคอน่าจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าจะเป็นเพศอะไร จืบ โอเคเสร็จแล้ว ก็ทำการ นี่ แต่เส้นเรียบแบบนี้เลยครับไม่ใช่สายถุงนะครับผมแซงทำแบบนี้อยู่แล้ว ต่อไปคงจะทำการ ตัดขอบหน้าครับผมเพื่อสีจะได้ไม่หล่นออกครับผม เอ่อผมจะทำการลบตรงนี้ออกนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับจากนั้นผมก็จะทำการ วาดตานะครับผมตาของเจ้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตาด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนมนุษย์ เหมือนประมาณนี้แต่อีกตาด้านหนึ่งน่ะ ก็จะเป็นตาสีแดง อันนี้จะทำเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น ปาก ปากนี้ก็จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ ที่ผมคิดไว้นะ จือ ไหน <laughs> จะปักแบกหน่อย แล้วก็พอมาเป็นตัวใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะ ตัวผมจะทำเป็น ตัวนี้จะเป็นสายว่องไวนะครับ ชึบ ชึบ แล้วก็ถ้าเป็นมืออันนี้ต้องเป็นนิ้วก้อย ชึบชึบ ชึบ เห็นใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหมโอเค ชึบแล้วก็คือโอเค เดี๋ยวก็ประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะเอามืออันนี้ มาตรงนี้ นั้นก็จะทำการนิ้วโป้งคือตรงนี้ ชึบ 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 ก็ชึบ จากนั้นผมก็เอาตรงนี้ลงมาครับ ชึบ แล้วก็ ทำขาครับผม ชึบ นี่เอาครับขาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะทำเป็น เอ่อนิ้วครับผม นิ้วเท้า ชึบ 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 นี่ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ชึบ ชึบ นี่ อันนี้คือตรง เปี้ยง โอเค ตรง แน่ ก็เป็นประมาณนี้ครับ มันจะแปลกๆหน่อย นะครับ วาดหุ่นยนต์ไม่ค่อยเป็น แต่ผมก็พอวาดได้ นะครับผม ครับของเจ้านี่ก็คือ หมึกนะครับผม หมึกสามรส จะมีอันแรกก็คือตรงตา อันที่สองก็คือมือด้านนี้ แล้วก็อันที่สามก็มือด้านนี้ ขาจริงๆก็มีนะ แต่ขามันไม่มีพลัง <laughs> เพราะพลังมันหายไปหมดเลย นะครับผม เดี๋ยวผมคิดไว้ นี่ก็เสร็จแล้วสำหรับเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย ตอนระบายสี ตอนระบายสีเนี่ย ผมจะเอาตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นสีดำ นะครับผม สีดำ แล้วก็ตาของมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงขอสีแดงมันก่อนนะครับ สีแดง สีแดงก็ประมาณนี้นี่ สีแดง แล้วก็ปากที่ผมบอกไว้ก็จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ นี่ นี่ แต่ข้างในปากอะครับ เป็น เหมือนคนครับผม ใส่สีแดงเข้าไป แล้วก็จะมีสีส้มอยู่ข้างใต้ข้างล่างด้วย โอเค เสร็จแล้วจะไปหน้า หน้าของเจ้านี่ครับผม จะเป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าอ่อนเลย เพราะว่าหมึกสามรสมันเป็นสีฟ้าอ่อน นะครับ ถ้าทำไมถึงต้องเอาเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมเนี่ย ผมชอบมีหุ่นยนต์ แล้วก็นี่มันมีสามอย่าง ผมก็เลยเอาเป็นมนุษย์ เอ่อ มนุษย์ หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็น้ำ ที่ผสมเดี๋ยวด้วยกันด้วย เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ นะครับผม แล้วก็ขึ้นมาบนหมึกได้ นกข้างล่างนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงร้อยทั้งร้อยก็ต้องเป็น ส่วน หุ่นยนต์ครับผม หุ่นยนต์ผมจะเอาเป็นประมาณนี้นี่ ชิบ จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ระบายให้หมดเลย วันนี้จะทำง่ายง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ทำไมมันทำง่ายตัวนี้ เพราะว่ารายละเอียดมันไม่ค่อยเยอะมากกับเท่าตัวเมื่อวาน ตัวมันคือเยอะมาก อีกอย่างวันนี้ผมไม่ตัดด้วย <laughs> อันนี้อันนี้ต้องเป็นสี อันนี้ สีฟ้าอ่อน นี่ ชึบ ก็เสร็จเป็นไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าคุกกี้ไม่ใช่คุกกี้ดิเล่นคุกกี้รันบ่อย แล้วอันนี้คือ เอ่อ อะไรนะ ตะวันรส บึก สามรสครับผมหมึกสามรสนะครับผม ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ